ก็เข้าไปดู นะ ที่น้ำตาลเปรี้ยวเนี่ยเขาด่ามึงเนี่ย นะ มึงจำใส่หัวกะโหลกไว้ว่ากูคนอย่างกูเนี่ยนะ ไม่เคยฟ้องใคร นะครับ และไม่เคยให้ร้ายใคร นะมึงไปถามลุงเอา นะครับ ลุงเขาเห็นคลิปที่น้ำตาลเปรี้ยวด่ามึงเนี่ย เขาก็โทรมาหากู นะ เขาโทรมาหากูกูก็เลยอธิบายเขาฟังว่าเหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้ ว่ามึงเนี่ยนะมาแซะกู ตลอด นะ แต่กูก็ไม่ได้ตอบโต้อะไร นะ แต่กูก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรมึง นะ มึงฟังกูนะ มึงแซะกูมาโดยตลอดกูเคยไปด่าไปว่ามึงไหม วันนั้นมึงถามลุงดูมาบ้านลุงยังถามกูเลยว่าพี่ช่วงนี้คอนเทนต์ด่ากันเองกำลังมาแรงอะพี่ไม่ด่าเหรอ กูเนี่ยบอกกับลุงว่าไร้สาระ ผมเนี่ย ไม่ชอบด่าฝั่งเดียวกันเอง ผมเอาเวลาที่ด่าฝั่งเดียวกันเองเนี่ย ไปสู้รบตบมือกับฝั่งตรงข้ามไม่ดีฟะเหรอ และนิสัยคนอย่างกูไม่เคยด่าคนฝั่งเดียวกันเอง ไม่เคยตำหนิฝั่งเดียวกันเองและก็ไม่เคยไปก้าวก่ายคอนเทนต์ใคร นี่คือนิสัยอย่างกู นะไอ้นายเทพ มึงฟังกูนะ มึงก็แก่กูไม่ปีหรอก นะครับพูดเอาดีเข้าตัวเอาชั่วให้เพื่อน นะ เพื่อนๆยูทูบเบอร์รู้ดีว่ากูเป็นคนที่ใส่ยังไง มาว่ากูพูดอย่างพูดอย่างลับหลังอย่าง พูดกับมึงอย่างพูดกับลุงพลอย่าง คำคำนั้นควรใช้กับมึง มึงโทรมาหากูไว้ยังไง กูไม่เข้าใจละผมผมไม่สนใจหรอกครับนะ เอฟ ซี ของไอ้สุเทพที่ไม่เข้าใจผมไม่สนใจ ผมถามกลับว่าผมไปทำอะไรให้กับมัน เมื่อก่อนด่าป่าช่างแม่งยอดวิวขึ้นก็เลยด่ามั้ง หืม เมื่อก่อนมึงออกมาตำหนิหนิงหนิงมันว่ากูมึงออกตำหนิแต่ทุกวันนี้มึงทำเองเพราะอะไรเพราะเห็นยอดดีใช่ไหม คลิปนี้กูทำถึงมึงเป็นคลิปสุดท้าย แล้วกูไม่อยากไปต่อปากต่อคำกับมึงมันไร้สาระ งานการกูมีเยอะแยะการร้องเรียนกูมีเยอะแยะ มึงไม่ต้องเสือกมาปกป้องกูและไม่ต้องเสือกมาอ้างว่าปกป้องกู กูไม่เคยใช้มึงปกป้องกู กูไม่ใช่เทวดากูเป็นยูทูบเบอร์คนหนึ่ง ที่อุดมการณ์ของกูเนี่ยหนักแน่นพอ เอฟ ซี เห็นไหมครับว่าผมเคยไปด่าช่องเดียวกันเองไหม ผมเคยไปก้าวก่ายยูทูบเบอร์ช่องฝั่งเดียวเองไหม ถ้าผมไม่โดนด่าก่อน อย่ามาก้าวก่าย YouTube เขาทำเขามีคอนเทนต์ แล้วที่มึงนั่งด่าทุกวันนี้คือคอนเทนต์ไหมล่ะอย่าบอกไม่คอนเทนต์นะไอสัตว์โทรมาขอกูว่าขอทำคอนเทนต์ แต่กูดูฟังดูไปดูมามันเริ่มเป็นปากกันใหญ่แล้ว มึงโทรมาหากูจริงไหม ตอนแรกกูโทรไปหามึงกูบอกว่าเป็นอะไร หยุดได้แล้วแล้วเรื่องเอาสินค้าลงนะกูบอกมึงว่ายังไง กูบอกว่าเวลาด่าฝั่งเดียวกันเองให้เอาสินค้าลง แต่เวลาพูดถึงเรื่องอื่นให้เอาสินค้าขึ้นได้ เข้าใจไหม กูก็เป็นยูทูบเบอร์เหมือนมึงไม่ได้มีเซมิโซอะไร ลุงเขาไม่ได้มาวิเศษวิโสอะไรกูหรอกกูเป็นยูทูบเบอร์คนหนึ่ง ที่กูช่วยเขาขายของแล้วกูช่วยกูดูกูช่วยเขาดูหลังบ้านกับภรรยากู กูก็บอกทุกคนเสมอว่ากูไม่ได้มีพิเศษพิเศษพิโสอะไร และลุงก็ไม่เคยมองว่ากูเป็นคนพิเศษพิโสอะไร นะ กูไม่เคยไปก้าวก่ายคอนเทนต์ใครกูไม่เคยไปยุ่งกับฝั่งเดียวกันเองใครทะเลาะกันผมไม่ยุ่ง มึงอยากรู้ไหมว่าใครเป็นคนสั่งให้มึงเอาสินค้าลงมึงอยากรู้ไหม มึงอะ เวลาดื่มเข้าไปมึงก็เป็นอีกคนหนึ่ง นะเวลาโทรศัพท์กับกูหลังไมค์อีกคนหนึ่ง ใครกันแน่ หาเทพ พูดให้ดีๆ กูจะไม่ไปตอบปากต่อคำกับมึงมันไร้สาระ แต่กูตื่นมามี เอฟ ซี ไลน์มาหากูเต็มเลยร้อยกว่าข้อความกูงงมากเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น กูก็เลยมาเปิดไลน์อ่านดูอ๋อเมื่อคืนลุงไปพูด แล้วเมื่อกี้ก็มึงก็รับเนี่ยตอนนี้มึงกำลังนั่งด่ากูอยู่ เข้าใจปะ กูเคยไปว่าอะไรมึงเทพ มีแต่คนส่งคลิปมึงมาให้กูดูกูบอกไม่ต้องส่งมาครับ ผมไม่สนใจปล่อยเขาไป ปล่อยให้มันทำคอนเทนต์ไป ส่วนน้ำเปรี้ยวหรือใครจะไปด่ามึงก็เรื่องของมึง มันเป็นช่องของเขา มึงแยกแยะ แล้วกูกับลุงพลเนี่ยไม่ได้มีสิทธิพิเศษอะไรกันหรอกนะฝากถึง เอฟ ซี ไอ ชื่ออะไรแอนแอนเนี่ยนะ แอนแอนเนี่ยนะ เอฟ ซี สุเทพใครไม่เข้าใจผมออกไปเลยครับไม่ต้องมาติดตามผมครับ ถ้าพวกคุณไม่จริงใจออกไปเลยครับ พวกคุณก็อยู่กับสุเทพมาตั้งแต่สุเทพย้ายฝั่งเข้ามานะครับ แต่ เอฟ ซี ลุง เอฟ ซี ป้าเขาจะรู้ และคลิปนี้กูจะพูดถึงมึงคลิปเดียว อย่าหลุดมีสติ มีสตินะ อืม เพราะฉะนั้นคนอย่างกูไม่เคยฆ่าเพื่อนฟ้องนายจำคำนี้กูไว้ ลุงพลเขาโทรมาหากู นะ เขาอยากรู้ข้อมูลนั้นเป็นยังไง และเขาเนี่ยไปดูคลิปไปหลายช่องเกี่ยวกับมึงเนี่ย เอง ไม่ได้เกี่ยวกับกู กูแค่บอกว่าเนี่ย มันออกมาติลุงติป้าเนี่ยเรื่องการร้องเรียนเนี่ยถ้าผมไปร้องเรียนถ้าลุงป้ารู้เรื่องเนี่ยมันว่าลุงป้าเป็นคนไม่ดีด้วย อ่ะมึงพูดจริงไหมคำนี้หมาพูดป่ะหรือใครพูด มึงจะมีปัญหาใครมึงไม่สมควรเอาลุงเข้าไปเกี่ยวเอาป้าเข้าไปเกี่ยวอย่าดึง ลุงพลบอกเสมอสอนผมเสมอว่าถ้าทำประโยชน์เพื่อสังคมไม่ได้ และเหตุการณ์ทุกวันที่การผมร้องเรียนนี่คือเพื่อสังคมไหมครับ เพื่อสังคมไหมไปร้องเรียนเพื่อเอาป่าที่มันทำการผิดๆเนี่ยคือสู่ป่าสงวนเนี่ยดีไหมครับ ดีไหมครับ เมื่อวานผมไปทำบุญดีไหมครับ ประโยชน์ไหมครับ สังคมไหมครับ คนอย่างผมฟังไว้นะครับถ้าเป็น เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนจะรู้ว่าผมไม่เคยไปยุให้ใครทะเลาะใคร มึงไปถามน้ำตาลเปรี้ยวไปถามพี่ธนันดูกูโทรหาพี่ธนันว่าพี่หยุดด่าได้แล้ว มึงถามพี่ธนันจริงไหม กูบอกบอกน้ำตาลเปรี้ยวว่าหยุดพูดถึงมันได้แล้วปล่อยมันไปมันจะพูดอะไรปล่อยมันไป กูบอกถึงพี่ธนัน ถามพี่ธนันจริงไหมว่าพี่อย่าไปตอบโต้เลยผมคุยผมคุยกับมันแล้วกูยังห่วงมึงเลยแต่แม่งวันนี้มึงเกิดอะไรขึ้นกับมึง มึงเป็นบ้าอะไรมึง หืม แล้วกูไม่เคยพูดนะเรื่องสินค้าเนี่ย ว่ามึงขายไม่ดีเนี่ยว่ามึงไม่ได้ค่าคอมเนี่ยมึงไปเอาเรื่องนี้มาจากไหนไปเอาไปเอาคำพูดนั้นมา มึงไปเอาไอ้คนนั้นมาที่พูดว่ามึงขายสินค้าไม่ดีมากูไม่รู้ว่าลุงพลพูดเมื่อคืนนี่คืออะไรกูไม่ได้ฟังจบหรอก นะแต่เมื่อกี้เดี๋ยวกูนั่งฟังมึงอยู่เข้าไปคอมเมนต์ช่องมึงอยู่ นะ สร้างประโยชน์ให้เพื่อนให้กลุ่มเพื่อนไม่ได้ก็จะสร้างปัญหากับกลุ่มเพื่อน มึงต้องดูตัวมึงเองสิว่าตัวมึงเองเนี่ย เพื่อนๆเขาเอามึงไหมแต่จะมีกูเนี่ยเอามึงช่วงนั้นน่ะ กูเนี่ยเอามึงคนเดียว กูยังโทรไปหาคนนู้นคนนี้ว่าอย่าไปด่ามันพี่ปล่อยมันไป แล้วกูเนี่ยเคยด่ามึงไหม ไฮเทพ กูเคยด่ามึงไหม ไฮเทพ กูถามมึงแค่นี้แหละ มึงคุยกับกูว่ายังไงพี่ ขอทำคอนเทนต์ คลิปเสียงกูมีช่างตั้มบันทึกไว้เนี่ยมึงจะฟังไหมไปฟังช่องช่างตั้มนู่น ช่างตั้มบันทึกไว้เสียงเนี่ยผมผมผมปุ๊บ แหมมึงก็ มึงแฉ เข้าใจปะ คนอย่างกูนะถ้าลุงป้าไม่ถามอะไรกูกูจะไม่พูด ถึงเรื่องเพื่อนเพื่อนยูทูบเบอร์สายนอก มึงจำคำกูไว้ นิสัยสันดานคนอย่างกูไม่มี เข้าใจปะ เออ คำพูดเนี่ยนะมันสามารถทำร้าย มันสามารถฆ่าคนได้เพราะฉะนั้นจะพูดอะไรก็ควรจะพิจารณา นะครับให้มันมากๆเนี่ยเทพ มึงไปคิดไตร่ตรองดู มึงปกป้องกูเพราะมึงก็ได้คอนเทนต์ เข้าใจไหม อย่าเอาคำว่าปกป้องมาแอบอ้างกับกู <coughs> นะ และการที่ลุงเขาพูด มันเป็นสิทธิ์ของเขา มันเป็นพื้นที่ของเขา นะ ฝากให้มึงคิดพิจารณาเอา คนอย่างกูเนี่ยนะ จะไปทำร้ายมึง กูเห็นสภาพมึงกูก็สงสารแล้ว เข้าใจปะ กูจะห้ามทุกคนเลยว่าอย่าด่ามึง โดยเฉพาะน้ำตาลเปรี้ยวจริงไหม พี่พิจารณามึงถามพิจารณาเลยจริงไหมกูห้ามทุกคนด่ามึง จนถึงทุกวันเนี้ย แล้วกูเคยไปพูดถึงมึงไหมกูเคยไปด่ามึงเสียหายไหม อย่าดึงลุงดึงป้าเข้ามาเกี่ยวกับการร้องเรียน นะ กูจะพูดถึงมึงแค่ไลฟ์นี้ไลฟ์สุดท้าย นะส่วนมึงจะด่ากูมึงด่ากูมาเลย เข้าใจปะ คนอย่างกูไม่เคยเอาพวกกันมาเป็นศัตรู ป่าช่างแม่งทะเลาะจะปู่กูไม่ยุ่งพี่นิรนาม กับเทพพิจารณากูเคยเข้าไปก้าวก่ายไหม ไม่เคยก้าวก่าย มีแต่กูเคลียร์อย่างนางมารกับนางฟ้ากูเคลียร์ กูมีจะเคลียร์ให้ทุกคนรักกันกูไม่เคยเคลียร์ให้ใครด่ากันไม่ให้ใครทะเลาะกันมึงจำคำกูไว้แล้วฝากถึง เอฟ ซี เทพด้วย ถ้าพวกมึงยังหูหนวกตาบอดยังไม่รู้อะไรออกไปจากช่องผมซะ ผมขอเชิญพวกท่านออก กูมาอยู่กับลุงป้าเนี่ย กูทำอะไรได้เยอะมากของมึงมึงจำคำกูไว้ และกูก็ไม่เคยแอบอ้าง เอฟ ซี เขารู้ สังคมเขารู้ ถ้ากูเป็นคนไม่ดีจริง นะ เอฟ ซี เขาเลิกตามกูไปนานแล้ว เขาไม่มาดูคลิปให้กูหรอก กูทำ YouTube มากูมีรายได้กูแบ่งปันกูไม่ได้ขี้งก นะ กูจะขอโต้วาทีมึงแค่คลิปนี้คลิปเดียวนะไอเทพ หมาตัวไหนพูด ว่าอยากให้ป้ากับลุงไปคืนดีกับไอ้แป้งหมาตัวไหนพูดที่อยากให้ลุงกับป้าไปคืนดีกับ สำลี หมาตัวไหนพูด และหมาตัวไหนพูดว่าแป้งมีพระคุณกับผม ผมมีได้จากการด่าแป้งห้าหมื่นหกหมื่นหมาตัวไหนพูด พูดจริงไหมแค่นี้พอ หมาตัวไหนพูด คำพูดคำพูดนี้มึงทำลาย เอฟ ซี พอตอและหมาตัวไหนพูดขับไล่ เอฟ ซี พอตอหมาตัวไหนพูด ที่กูให้มึงเอาสินค้าลงเพราะมึงด่า เอฟ ซี พอตอมึงไล่ เอฟ ซี พอตออย่างหมูอย่างหมามึงจำไม่ได้เหรอแต่กูเลือกที่จะนิ่ง กูเลือกที่จะไม่พูดอะไรกับมึง <coughs> นะ นะกูเลือกที่จะไม่พูดกับมึง เพราะกูไม่ให้ค่ามึง จำคำนี้กูไว้ เมื่อก่อนกูเคยให้ค่ามึงแต่มึงก็ทำลายค่าที่กูให้มึง มึงโทรมาหากูพี่ผมขอทำคอนเทนต์นะ กูบอกโอเคถ้าเป็นคอนเทนต์กูให้ ทำไปเลยถ้าเป็นคอนเทนต์ อันนี้กูบอก แต่นี้มึงเลยมึงเลย มึงเลยจุดจุดนั้นมึงคิดว่ากูเป็นใครอ่ะ มึงจำไว้นะยูทูบเบอร์กูยอมได้แค่ลุงพลป้าแตนคนอื่นไม่มีใครมากดหัวกูได้ มึงจำคำกูไว้กูยอมแค่ลุงพลป้าแตนคนอื่นไม่มีใครมากดหัวกูได้ แล้วถ้าว่าใดวันหนึ่งกูอยู่กับลุงพลป้าแตนแล้วกูสำนึกผิดกูครอบครัวออกเอง ถ้าวันใดวันหนึ่งกูอยู่กับลุงป้าแล้วกูทำให้ป้าลุงป้าหนักใจหรือ กูสำนึกผิดได้เดี๋ยวกูครอบครัวกูย้ายครอบครัวกลับไปอยู่กรุงเทพเอง มึงจำคำกูไว้ คนอย่างกูมีศักดิ์ศรีพอ ในอีสานกูอาจจะมองแล้วของแก๊ง แต่กูอยู่กรุงเทพกูก็คนหนึ่งที่ที่ไม่ธรรมดา มึงจำกูไว้เทพ คนกูอยู่ใครกูโคตรจริงใจเลยแม้กระทั่งเพื่อนเนี่ยคำว่าเพื่อนเนี่ยแต่ละคนละคนเนี่ย โคตรจริงใจนะ กูรักเพื่อนมากครอบครัวนะ มึงถามเมียกูดู มึงถามคุณยูดูกูรักเพื่อนมากกว่าครอบครัว มึงจำคำกูไว้แล้วคนกูเนี่ยนะ ตายแทนเพื่อนได้มึงจำคำกูไว้ กูไม่ให้เด็กกะโหลกกะลานะ และกราบเรียนวันที่สิบธันวาคมมางานบวงสรวงปู่ด้วย นะก็ฝากให้คิด อย่าพูดอะไรเอาแต่สนุก มึงพูดอะไรเกี่ยวกับลุงกับป้ามึงอาจจะไม่ได้ด่าโดยตรงแต่มึงใช้คำพูด มึงใช้คำพูดเป็น เข้าใจปะ แล้วเรื่องการเอาสินค้าลงมึงอยากรู้ไหมใครให้เอาให้มึงลง มึงอยากรู้ไหม กูบอกว่าการเอาสินค้าลงคือคือให้เอาลงในเฉพาะที่มึงด่าพวกกันเองให้เอาลงซะที่มึงด่า เอฟ ซี พอตอให้มึงเอาสินค้าลงเพราะ เอฟ ซี พอตอคือใคร เอฟ ซี พอตอคือคนที่สนับสนุนสินค้าของมนโอม มึงไปด่าผู้มีพระคุณ <coughs> กับลุงกับป้าไม่ได้ มึงไปด่าผู้มีพระคุณกับลุงกับป้าได้ยังไง มันด่าผู้มีพระคุณลุงป้าไม่ได้มึงไปไล่ เอฟ ซี พอตอพอตอยังหมา มึงไปไล่เขาอย่างนี้มึงทำร้ายจิตใจพวกกูและมึงทำร้ายจิตใจคนอื่น มึงไปคิดให้ดีๆ สาเหตุไรเขาถึงให้มึงเอากล่อง สินค้าลงเพราะมึงไล่ เอฟ ซี ผู้มีพระคุณไง นะกูฝากถึงมึงคลิปนี้พอ สั้นๆนะมึงรู้ตัวดีว่ามึงทำอะไรอยู่ นะคนอย่างกูนี่นะ เอฟ ซี เขารู้ดีคนอย่างกูนี่นะ ถ้ากูเป็นคนปิ๊บป้อนก็ตอนแหลนะกูอยู่กับลุงไม่ได้มาสองปีหรอก มึงจำกูไว้ ไอสัตว์มึงมึงเพิ่งเข้ามา แล้วกูเนี่ยเป็นคนให้โอกาสมึง ทุกคนให้โอกาสมึง แต่ทุกวันนี้มึงกลับทำร้ายโอกาสนั้น มึงไปคิดไตร่ตรองดูเทพ แล้วกู พูดกับลุงเสมอ กูจะไม่ด่ายูทูบเบอร์ฝั่งเดียวเองซึ่งลุงถามกูว่าช่วงนี้กำลังฮิตนะพี่ด่าเองพี่ไม่ด่ามั้งเหรอผมบอกลุงไร้สาระ กูเอาเวลาด่าพวกเองเนี่ยไปรบกับฝั่งตรงข้ามไม่ดีกว่าเหรอกูทุกวันนี้กูรบกับฝั่งตรงข้ามนะกูไม่เคยรบกับฝั่งเดียวเอง แม่งกูกำลังสู้อยู่กับฝั่งตรงข้ามไอ้เคียนี่ก็เอามีดแทงหลังนะยิบจิ๊บจิ๊บจิ๊บมันรำคาญไง ใช่ปะกูกำลังต่อสู้กับคนฝั่งนู้นอยู่ ไอ้เทพแม่งเอามีดทิ่มข้างหลังจิ๊บเหมือนเหมือนแทงแบบข้างๆแทงข้างหลังอะ อะไรของมึง กูเอาเวลาที่จะไปสู้รบกับมึงเนี่ยไปด่าฝั่งตรงข้ามดีกว่า เข้าใจวะด่ามึงยอดไม่ขึ้น เข้าใจปะเออกูไปด่าสำลีไปด่าแป้งยอดขึ้นมามึงอีก
ผมก็ไม่ได้ดูคลิปลุงเมื่อคืนนี้ นะครับก็เลยมาดูเมื่อกี้นี้นะครับขับรถมาก็เลยมาดูเมื่อกี้นี้ อ่าผมผมขอแก้ต่างแทนลุงหน่อยนะครับ นะผมเห็น เอฟ ซี สุเทพได้ด่าลุงเละเลยนะในคอมเมนต์ว่าลุงคือไม่เชิงเชิงก็คือตำหนิลุงแหละว่าลุงต้องเป็นกลางอย่างงู้นอย่างนี้ลุงไม่ต้องพูดออกมานั่งพูด คือ เอฟ ซี ครับ สิ่งที่ลุงออกมาพูดเนี่ย เอฟ ซี ลองไปฟังกันดูดีๆนะ มันเป็นความหวังดีนะ เราลองมองดีๆถ้าสุเทพมันมันมันเปิดใจฟังแกนะ คือมันหวังลุงอะเขาหวังดีกับมันนะ ในคำพูดต่างๆเขาย้อนความหลังเออในช่วงที่มันมาอยู่กับลุงในช่วงที่มันมาอยู่กับพวกพวกเราเนี่ยแล้วก็ไอ้ช่วงที่มันเดินแสวงบุญอะไรเงี้ยลุงเขาเก็บภาพดีๆไว้ แต่ลุงเขาแค่แนะนำนะครับว่าสิ่งที่ไปตำหนิเพื่อนเพื่อนกันเองเนี่ยไม่อยากให้ทำเป็นคอนเทนต์ที่ไม่ดีไม่มันเหมือนคอนเทนต์หลอกลวง เอฟ ซี ซึ่งแก แกก็พูดนะครับเมื่อคืนนี้เราก็ฟังแล้วเอ้ยผมดูแล้ว ผมดูแล้วลุงแกก็เป็นกลางนะแกก็ไม่ได้มาเอียงมาข้างผมไม่ได้เอียงไปข้างข้างข้างใครข้างสุเทพนะแกพูดเป็นกลางแก แกออกมาห่วงอ่ะเหมือนแกห่วงด้วยความหวังดีอยากให้สุเทพหยุดซะเออไม่อยากให้สุเทพแบบ ไม่อยากให้สุเทพแบบว่าไป ตำหนิฝั่งเดียวกันเอง นะแต่ก็มี เอฟ ซี นะครับ ไปตำหนิไปคอมเมนต์นะครับ ว่าลุงต่างๆนานา ในคอมเมนต์นะครับว่าลุงเนี่ยนะครับ อ่าไปไปควรที่จะไปบอกลูกน้องลุงบ้าง แล้วก็มีตำหนิว่าลุงเนี่ยนะไม่ฟังสุเทพตั้งแต่ต้น นะมี เอฟ ซี หลายคนคอมเมนต์ว่าเออ ก็ยังก็ยังเข้าข้างสุเทพอันนี้ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ ผมก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่พวกคุณ ทุกคุณต้องเข้าใจว่าสิ่งที่ลุงแกออกมาพูดอ่ะ คือ คือแกคือแก ตัดไฟตั้งแต่ต้นลมคือความหมายคืออยากจะให้หยุดทั้งหมดเลย นะให้หยุดซะ หยุดด่าว่ากันเองอะไรลุงยุงลุงเขาไม่เข้าไปยุ่งอยู่แล้วใครจะด่าอะไรแต่ว่าเนี่ย มันมีการพาดพิงมาหาลุงไงในเรื่องที่ว่า ดึงลุงเข้าไปเกี่ยวถ้าลุงรู้เห็นเป็นใจว่า นาทีร้องเรียนเนี่ย ถ้าลุงรู้เห็นเนี่ยลุงก็จะเป็นคนไม่ดีคนอื่นจะมองลุงไม่ดีนี่คำพูดนี้แหละ ที่สุเทพพยายามดึงลุงเข้ามาไง นี่นะนี่คือในมุมมองของลุงลุงเขาก็พูดในความคิดของเขาลุงก็ไม่ได้เข้าข้างใครแล้วไม่มีใครเป็นลูกน้องลุงเราอยู่ด้วยกันเหมือนพี่เหมือนน้องลุงไม่สามารถไปห้ามใครได้อย่างผมไปร้องเรียนเนี่ยลุงเขาก็ไม่ได้ยุ่งนะแกไม่ยุ่งเพราะอะไรครับเพราะว่าผมทำเพื่อสังคมลุงเขาพูดอยู่ไงว่า เออถ้าทำคอนเทนต์เกี่ยวกับสังคมช่วยเหลือสังคมหรือว่า อ่าช่วยเหลือทาง สังคมเนี่ยลุงไม่ว่าหรอกอ้าวแล้วการที่ผมไปร้องเรียนอย่างเงี้ยร้องเรียนแบบเนี้ยร้องเรียนเรื่องป่าสงวนเนี่ย มันมันเพื่อประเทศเลยเนี่ยมันเพื่อมันเพื่ออุทยานเพื่อเพื่อประเทศเลยนะ ลุงเขาก็คงจะเห็นว่าเออมันมันไม่ได้ไปเดือดร้อนอะไรใครเว้ยเออลุงเขาก็เลยไม่ยุ่ง แต่ถ้าลองถ้าผมทำอะไรที่มันไม่ดีอะลุงเขาโทรมาเตือนอยู่แล้วคือผมว่าลุงเนี่ยลุงเขาจะเตือนผมประจำเฮ้ยพี่แบบนี้ไม่โอเคนะพี่พี่อย่าไปนั่นเลย พี่อย่าไปนั่นเลยมันจะมีผลไม่ดีกับอะไรองค์กรเราอะไรเงี้ยคือแกก็จะเตือนอย่างที่ผมพูดถึง พูดช่วงนั้นที่ผมพูดถึงเรื่องเจ้าที่เนี่ยลุงโทรมาเลยลุงก็เตือนผม เออลุงเตือนหลังไมค์นะลุงโทรมาเตือนหลังไมค์นะ ว่าพี่อย่าไปพูดเรื่องเรื่องนี้เลยมันไม่ดีนะพี่มันจะ มันมันจะทำให้พี่อันตรายอยู่ลำบากนะพี่อยู่ตรงนั้น แต่พี่ตัวคนเดียวแกก็โทรมาตำหนิว่าเอออย่าไปพูดเลยพี่ นะมันไม่ดีหรอกแกก็ตำหนิผมแกก็เตือนผม เรื่องที่เมื่อก่อนผมพูดถึงเจ้าที่อ่ะผมก็หยุดพูดอ่ะนี่เรามีอะไรเราเตือนหลังไมค์แบบนี้คือลุงเนี่ยถ้าผมผิดเนี่ยลุงจะโทรมาเลยนะ หรือว่าถ้าลุงถ้าผมแบบ ทำคอนเทนต์แบบว่าเอ้ยมันทำให้องค์กรเดือดร้อนเนี่ยลุงแกก็จะโทรมา นี่ครับเขาเรียกพี่เรียกน้องเขาอยู่กันเหมือนพี่เหมือนน้องเขาเตือนกันหลังไมค์ ไม่ใช่มานั่งเตือนกันนั่งว่ากันหน้าไลฟ์สดไม่ต้องเอาคำว่าเป็นห่วงมาอ้าง นะครับ แล้วเราอยู่ด้วยกันเนี่ยไม่มีใครเป็นลูกพี่ลูกน้องลุงก็พูดเสมอทุกคนมาด้วยกัน จะรวยจะจนก็คนเหมือนกัน นะครับ อยู่ด้วยกันพี่น้องใครทำอะไรโตๆกันแล้วรับผิดชอบเอง ลุงแกก็ยังพูดผมว่าพี่ทำอะไรพี่ต้องรับผิดชอบตัวเองนะเออผมก็ครับครับครับก็คุยกับแก นะครับพี่เออพยายามแกก็บอกผมเสมอว่าเออพี่อย่าไปยุ่งเรื่องของคนอื่นนะใครทะเลาะกันอะไรกันเรา เราเราอยู่ตรงนี้แต่มันมันจะไม่ดีอ้าวเราก็เตือนกัน ลุงก็เตือนผมอ่ะผมก็ไม่ยุ่งเห็นไหมนะผมยุ่งไหมล่ะใครทะเลาะกันผมไม่ยุ่งถ้าไม่มาพาดพิงถึงผมแล้วผมก็ไม่ชอบด้วยที่มาทะเลาะกัน นะครับลุงแกก็หวังดีทุกคนน่ะนะครับลุงแกไม่อยากให้มีปัญหากันแต่ตัวเนี้ยมัน มันเกินเยียวยาอย่างเมื่อคืนนี้ลุงก็พูดถึงพี่ธนันกับพี่นิรนามเห็นไหม นะครับผมก็ไม่ยุ่งนะครับทุกคนเราไม่ยุ่งอยู่แล้วอย่างป่าช่างแม่งกับเจ้าปู่อย่างเงี้ยลุงแกก็ไม่ยุ่ง อ่าผมก็ไม่ยุ่ง คือเราอยู่กันเราอยู่ด้วยกันน่ะนะครับ เราคุยกันเราเราเตือนกันเราฟังกันแต่ว่า ในการที่ผมมาร้องเรียนเนี่ยเรื่องกรมอุทยานเนี่ยกลับทำให้สุเทพไม่เห็นด้วยเนี่ยมาต่อต้านผมเนี่ย เอฟ ซี คิดว่ามันสมควรแล้วเหรอ ผมถามแค่นี้เอง ผมทำเพื่อประเทศผมเป็นแค่ผมทำหน้าที่พลเมืองดี นะครับแล้วเมื่อคืนลองไปฟังลุงดีๆลุงแกเตือนแกห่วงสุเทพนะลองไปฟังดีๆนะ ไม่ใช่ว่าลุง แกอะไรนะ ลองไปฟังดีๆลุงแกก็ไม่ได้เข้าข้างผมนะ ซึ่งผมผิดลุงตำหนิผมนะ เอฟ ซี ไม่รู้หรอกหลังบ้านเนี่ยบางทีผมก็โดนป้าดุโดนลุงดุเหมือนกันนะ เอฟ ซี ไม่รู้หรอกนะ จะหาว่าเอ้ยผมแม่งมาอยู่ตรงนี้แล้วแบบ เอาเงินซื้อลุงเอาเงินซื้อป้าไม่มีนะอย่าคิดอย่างนั้นนะ เรามาอยู่ด้วยกันจะรวยจะจนเราเป็นยูทูบเบอร์ด้วยกัน เราเท่าเทียมกันหมดไม่มีใครเหนือกว่าใคร และลุงป้าก็ไม่เคยว่ามองว่าผมเหนือกว่าใคร ลุงป้ามองมันผมมันคือยูทูบเบอร์ธรรมดาคนหนึ่งที่อยู่ด้วยกันที่ช่วยเหลือกัน ทำยังไงเราขายสินค้าได้ ทำยังไงให้ลุงป้าได้ไปต่อผมคิดอยู่แค่นี้ ไอ้ส่วนที่ใครมาพาดพิงถึงผม หรือฝั่งตรงข้าม ฝั่งข้ามพาดพิงถึงลุงป้าเราก็แค่สวนกลับแต่ผมจะไม่สวนกลับฝั่งเดียวกันเอง ปวดหัว เอาเวลาตรงนี้ไปสู้รบปรบมือกับไอ้ฝั่งตรง ไอ้ฝั่งตรงข้ามที่มันด่าลุงด่าผม ไม่ดีฝ่าเหรอ ใช่ไหมครับ เราจะเอาเวลามาด่ากันเองทำไมแค่นั้นเองนี่คือสิ่งที่ผมไม่เห็นด้วยและลุงเขาก็ไม่เห็นด้วย แล้วผมเคยไปด่าสุเทพเปล่าผมถามแค่นี้พอ นะครับแต่ เอฟ ซี ไม่เข้าใจหาว่าผมเนี่ยกับน้ำตาลเปรี้ยวเป็นตัวเป็นตัวเสี้ยมลิ้นสองแฉกอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอ้าวด่ามาเลยผมเข้าใจว่าคุณไม่พอไม่พอใจผม แต่ผมอยากให้คนที่มาด่าผมมาเข้าใจ ว่าผมไม่เคยด่าสุเทพ สุเทพบรรดามันแซะผมมาหลายครั้งเตือนผมตำหนิผมหลายครั้งมึงเป็นใคร ผมบอกแล้วว่าคนที่จะเตือนผมได้คือลุงกับป้า แค่นั้น ถ้าผมทำผิด เออแต่นี่ผมทำอะไรผิดแล้วมาเตือนผมทำไม มาตำหนิทำไม เข้าใจไหมแล้วมันไม่เกี่ยวอะไรกับน้ำตาลเปรี้ยวน้ำตาลเปรี้ยวไม่เกี่ยว เออมึงทะเลาะกับหนิงมึงทะเลาะกับใครก็เรื่องของมึง เออมึงทะเลาะกับฝั่งนู้น ก็เรื่องของมึง มันไม่ใช่เรื่องของกูแค่นั้นเองกูไม่ยุ่งอยู่แล้วเรื่องของมึงไม่ยุ่งอยู่แล้วกูไม่ก้าวก่ายเรื่องใครอยู่แล้วแล้วกูก็ไม่ชอบที่จะมาทะเลาะฝั่งเดียวกันเอง อ่านี่ผมขอขอแก้ต่างแทนลุงหน่อยนะครับ ในกรณีที่ เอฟ ซี ไม่เข้าใจ เอฟ ซี ของสุเทพเนี่ยไม่เข้าใจแต่มันก็เป็นส่วนน้อยครับส่วนน้อย นะครับซึ่งมาคอมเมนต์ว่าผมด้วยนะครับ ผมก็ มันมีอะไรมากมายรายละเอียดลึกๆที่ ที่ไม่อยากจะพูดอะไรกันมากมายนะครับ นะ ก็ฝากถึง เอฟ ซี ที่ไม่เข้าใจนะ นะฝากถึง เอฟ ซี สุเทพด้วยนะครับนะ เข้าใจลุงด้วยนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้สิครับ